Bring back, back the summer.
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพลอยอีกครั้งนะคะ วันนี้พลอยจะมาแนะนำตัวช่วยดีๆเรื่องอินเทอร์เน็ตและ WiFi กันนะคะ นั่นก็คือเราเตอร์จาก King ไอ ที รุ่น AIRPHO AR-M สี่ร้อย เป็นเราเตอร์ Mesh WiFi ที่ไม่ต้องเดินสายแลนให้ยุ่งยากเลย เชื่อมต่อกันโดยเทคโนโลยี Mesh หรือเครือข่ายใยแมงมุมค่ะ ติดตั้งง่ายเพียงแค่นำออกจากกล่องแล้วเสียบปลั๊ก เสียบสายแลน พอร์ตที่เขียนว่าแลนและ แวน และจัดหาที่วางให้เราเตอร์ตัวแม่ได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำตัวลูกไปวางตามจุดต่างๆที่เราต้องการได้เลยค่ะ เราเตอร์ตัวนี้พลอยไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะคะ ชื่อ WiFi มันก็เลยเป็นชื่อเดิมจากโรงงาน แล้วก็สามารถ connect ได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้สัญญาณ WiFi ก็จะครอบคลุมทั้งบ้านแล้วค่ะ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของตัวบ้านก็สามารถใช้ WiFi ได้แบบไม่สะดุด ไม่ว่าจะเล่นเกม เล่นเกม หรือเล่นเกม ดู TikTok เล่น Facebook ดูไลฟ์สด เอฟ สินค้า หรือจะเป็นวิดีโอคอลหาเพื่อนก็ไม่มีสะดุดเลยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นตัวช่วยเรื่องอินเทอร์เน็ตที่พลอยเลือกใช้นะคะ เพราะว่าดีไซน์เขาก็สวยติดตั้งก็ง่าย และที่สำคัญเหมาะกับไลฟ์สไตล์เราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดขายของ หรือว่าดูไลฟ์สด แล้วก็เล่นเกมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็สำหรับน้องๆที่เรียนออนไลน์อยู่นะคะ ก็สามารถเรียนได้ไม่สะดุดเลยค่ะ เดินได้ทั่วบ้านเลยนะคะ ก็ที่สำคัญนะคะ King ไอ ที นะคะ เขามีประกัน Lifetime ด้วยนะคะ แล้วก็ติดปัญหาอะไรเราสามารถโทรไปได้ตลอดเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมี ไลน์ที่สามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เราสามารถส่งข้อความสอบถามได้ทางไลฟ์ Facebook ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย